สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนายน 2568 กันนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนลัคนาราศีกุม ในครึ่งเดือนหลังก็จะมีดาวย้ายอยู่2ดวงคือดาวอาทิตย์กับดาวพุธ ดาวอาทิตย์นี้เขาย้ายทุกครึ่งเดือนนะคะก็คือวันที่15มิถุนายน เวลา 11:15 น.ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน คนลัคนาราศีกุม ก็ จะเด่นในเรื่องงานนะคะแล้วก็ในเรื่อง เกี่ยวกับ ลูกหลานบริวารได้ด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมส่วนดาวพุธเนี่ยเขาย้ายวันที่23เป็นการย้ายครั้งที่2ของเดือนนี้ เวลา 01:05 น.ดาวพุธนี้เขาโคจรแบบเสริฐแบบรวดเร็ว นะคะบางทีมันก็เลย มองเห็นอะไรปรับเปลี่ยนอะไรอย่างไวนะคะแล้วก็เป็นการโคจรแบบวิปริต ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยนะคะแต่ในเรือนปุตตะของเราเด่นเพราะฉะนั้น การงานของเราเนี่ยนะคะมันก็อาจจะเด่นมากหน่อย แล้วก็ เด่นในผู้ช่วยเหลือด้านงานของเราได้ด้วย แล้วก็เด่นสำหรับคนที่เป็นโสดเนี่ยมีโอกาสพบคู่นะคะพบคู่ แล้วก็ เด่นในเรื่อง อะไรอะ แต่มองเห็นว่า คนลัคนาราศีกุมเนี่ยต้องระวังนะคะคือใครเข้ามาหาคุณเนี่ย บางทีคุณจะต้องมีศีลธรรมให้มากนะคะแล้วก็ชั่งใจตัวเองให้ดีถ้าคนมีคู่เนี่ยแล้วมันก็จะเกิดปัญหาขัดแย้งกับแฟนเรา หรือสามีเราหรือว่าภรรยาเราอย่างเงี้ยต้องระวังนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุม เพราะว่าอาจจะ มีคนเข้ามาได้ในชีวิตเนี่ยนะคะและเป็นช่วงที่คุณเนี่ย เจอมิตรที่ดีอาจจะพบรักจากเพื่อนฝูง พบรักกับคนที่มาสนับสนุนช่วยเหลือคุณเกื้อกูลคุณนะคะ และดาวราหูทับลักษณ์ด้วยเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะ มี โชคลาภหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตได้ด้วยนะคะคนลัคนาราศีกุม การใช้จ่ายเงินเนี่ยของคุณเนี่ยนะคะค่อนข้างเยอะมีข้อเสียหายในการใช้จ่ายเงินนะคะเพราะฉะนั้นระวังจัดการการเงินให้ดีๆอาจจะมีการใช้จ่ายเงินแบบ ปุบปับได้นะคะอาจจะเกี่ยวพันกับคนในครอบครัวหรือเกี่ยวพันกับ เขาเรียกว่า กับแฟนเราก็ได้นะคะ คนในครอบครัวกับแฟนได้หมดกับคนรักได้หมด ระมัดระวังแล้วก็เป็นช่วงที่เราต้องระมัดระวังการใช้วาจาด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะพูดจาแล้ว เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกิดมีปัญหาเกิดความไม่ลงรอยอะไรบางอย่างอันเนี้ยสำคัญ การเงินของคุณก็จะมีหลากหลายช่องทางนะคะ การเงินอาจจะมีการทั้งรั่วไหลได้ด้วยนะคะต้องระวังบริหารจัดการการเงินรวมทั้งก็จะมีช่วงที่ มีทิศทางมีช่องทางที่หาเงินเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกัน เด่นๆก็คือ คุณก็จะมีลูกน้องที่ดี มีบริวารที่ ทำอะไรแทนคุณแล้วส่งผลดีส่งผลให้คุณมีความก้าวหน้า ส่งผลให้คุณมีลาภผลที่ดีอย่างเงี้ย เด่น มีโอกาสได้ของชิ้นใหญ่ ของที่ดี ของที่ ทำให้คุณพอใจ ส่งเสริมบารมีคุณได้ดีด้วยนะคะอันนี้ก็ถือว่าโชคดีสำหรับคนลัคนาราศีกุมก็จะเป็นออกในแนวนี้ทิศทางนี้นะคะ สำหรับครึ่งเดือนหลังเดือนมิถุนายนก็จบลงแล้วของคนลัคนาราศีกุมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขทำอะไรให้ยึดมั่นในความถูกต้อง ในหลักศีลธรรมและคุณก็จะปลอดภัยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ